เสร็จเรียบร้อยนะครับ ล้างเช็คระบบใหม่นะครับ แล้วก็ลูกปืนตีกลับนี่ผมเรียงให้ใหม่นะครับ ก็ลองไปเล่นดูนะครับนะ น่าจะใช้ได้อยู่นะครับ นะครับ แล้วก็ผมใส่แหวนประคองไปนะครับ เพราะว่าตอนแรกมันมากระเด็นออกมาหมดเลยนะครับ ต้องแก้หน่อยนะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนลูกปืนหลังแกน แกนตัวนี้ลูกปืนด้านหลังนะครับ หมุนจะสากมือนะครับ เปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็บูทพลาสติกเฟืองเกียร์สายนะครับ ตัวนี้ตัวเกียร์สายเปลี่ยนเป็นลูกปืนนะครับ ตอนนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับ แค่นั้น ก็ลองเล่นดู เบรกก็เนียนๆ ลองไปเล่นดูครับนะ อันนี้เสียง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 เอ็นนะ หมุนนิ่มๆ ก็ลองดูครับ เรียบร้อยครับผม